Next Step Television สถานีโทรทัศน์ครอบครัว ร่วมกับ บริษัท พี แอนด์ ที Media เสนอ จี พี เอส เส้นทางโฟกัส จี พี เอส Cool
สนับสนุนโดยเทวันดารา รีสอร์ทสไตล์มัลดีฟส์ อยู่ก่อนถึงวัดห้วยมงคล หัวหิน
แหล่งเรียนรู้อารยธรรมโบราณ นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว สวรรค์สำหรับผู้รักธรรมชาติและการผจญภัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสบรรยากาศกันที่เขาใหญ่ ซึ่งเป็นทั้งสถานที่ท่องเที่ยวและที่พักที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ ขับรถไปเพียงไม่กี่ชั่วโมงก็ถึง ด้วยบรรยากาศและการยอมรับของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ทำให้วันนี้เขาใหญ่คับคั่งไปด้วยนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่เข้าไปเที่ยว ด้วยสภาพของสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ และสถานที่รองรับนักท่องเที่ยวอีกหลากหลาย และนี่คืออีกหนึ่งสถานที่พักผ่อนที่อยู่ไม่ไกลจากแหล่งท่องเที่ยวดังๆของเขาใหญ่ จากกรุงเทพมุ่งหน้าปากช่องเข้าถนนธนรัตน์ใช้เส้นหน้าด่านเขาใหญ่ พอถึงหน้าด่านเขาใหญ่ให้เลี้ยวซ้ายไปทางวังน้ำเขียว ผ่านสนามกอล์ฟทอสคานาวัลเล่ แล้วตรงไปอีกห้าร้อยเมตรให้สังเกตด้านซ้ายมือจะมีป้ายวาลาตา ให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยไปอีกหนึ่งกิโลเมตรก็จะถึงวาลาตาเขาใหญ่รีสอร์ท วาลาตาเขาใหญ่ เป็นที่พักสไตล์อิตาลีผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมแบบอิตาลีและความคลาสสิกที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่จะทำให้คุณได้พบกับประสบการณ์ใหม่ของการพักผ่อน สามารถมองได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง สามร้อยหกสิบ องศา สัมผัสบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ เงียบสงบ ได้กลิ่นอายธรรมชาติและเสียงจิ้งหรีดเวลาค่ำคืน ได้สัมผัสกับสนามหญ้าที่เขียวชอุ่ม และที่สำคัญคือพื้นที่สวนภายในรีสอร์ท มีต้นไม้และสนามหญ้าที่เขียวตลอดพร้อมกับชีวิตที่อยู่ธรรมชาติกับกระต่ายตัวน้อยกว่าห้าสิบตัว เป็ดอีกสิบสองตัว นกแก้วมาคอสามตัวที่เป็นเอกลักษณ์ไฮไลท์ของที่นี่คงต้องเป็นสัตว์เลี้ยงอย่างเจ้ากระต่ายที่วิ่งเล่นรอบๆรีสอร์ท มีเยอะมาก แต่ช่วงกลางวันอากาศร้อน เขาก็เลยหาที่หลบแดดก่อน ช่วงเย็นๆจะออกมาวิ่งเพ่นพ่านกันอีก ที่นี่เขามีอาหารสัตว์ไว้ให้ ก็ช่วยค่าอาหารกันไม่กี่บาท ให้สัตว์ตัวน้อยในรีสอร์ท ไม่ว่าจะเป็นน้องกระต่าย ที่ชอบเคี้ยวแครอทอย่างอร็ดอร่อย น้องปลาคราฟ หรือน้องเป็ดเชอรี่ และใหม่ล่าสุดก็คือน้องกวาง ทางรีสอร์ทมีร้านอาหารส่วนตัวไว้บริการด้วยค่ะ ทำกิจกรรมภายในสวนของรีสอร์ทเหนื่อยๆก็แวะร้านอาหารไม่ต้องไปหาที่พึ่งที่อื่นเลย อยู่และกินที่นี่ไปพร้อมๆกัน ชอบท่องเที่ยว กับสถานที่เที่ยวของประเทศไทย ชอบยานยนต์ พบยนตรกรรมใหม่ๆในตลาดประเทศไทย ชอบกีฬามอเตอร์สปอร์ต ตื่นเต้นเร้าใจกับเกมการแข่งขันที่หลากหลาย ชอบวาไรตี้ยานยนต์ ต้องไม่พลาด วันอาทิตย์ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป
ผมจำวันแรกที่นี่ได้ดี ที่นี่เป็นเหมือนบ้าน โรงเรียน แล้วก็ป่าด้วย ผมมีเพื่อนเยอะ นี่ก็เพื่อนผม เครื่องกำเนิดไฟฟ้าชนิดพลังงานความร้อนร่วม นี่คุณหุ่นยนต์ servo robot ส่วนนี่คุณเตาเผาอุณหภูมิสูง
ทุกสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลง ทุกเทคโนโลยีที่พัฒนาเพื่อสร้างความสัมพันธ์ของการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เพราะเราเชื่อว่าทุกชีวิตเหมือนอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
ทำไมเราจะกำหนดโชคชะตาตัวเองไม่ได้ ให้ช่วยไหมครับ ตอบสนองเหมือนใจคิด Chevrolet Cruze
ฟิล์มสมัยนี้แค่กันร้อนกัน ยู วี ยังไม่พอต้องดูป๊อปด้วย Lamina Pop Series ฟิล์มสวยสุดฮิตจากอเมริกา
Lamina, the high-performance window film.
คาดเข็มขัดนิรภัยให้หนึ่งคะแนน
อ๋อเหรอ
อืม
ขอบใจจ้า
หยุดให้คนข้ามสามคะแนนเลย ไม่ฝ่าไฟเหลืองก็หนึ่งคะแนน ให้ทางคนอื่นไปก่อนเอาไปอีกสามคะแนน
แล้ววันนี้พ่อได้กี่คะแนนจ๊ะ
เก้าเต็มสิบค่ะ
เอ๊ะหายไปไหนหนึ่งคะแนนนะอ๋อ
สิบเต็ม
วินัยและน้ำใจบนท้องถนนเริ่มต้นได้ด้วยการเป็นตัวอย่างที่ดีโตโยต้าถนนสีขาว
ค้นพบโลกในมุมใหม่ สู่อิสระแห่งการขับเคลื่อน ให้ทุกสิ่งตอบรับดังใจ ผสานเป็นหนึ่งกับความสะดวกสบาย ทุกรายละเอียดสู่ความสมบูรณ์แบบ Honda Civic ใหม่
ความสุขที่ทุกท่านหาได้บนเกาะภูเก็ต กับรีสอร์ทที่ร่มรื่นริมชายหาด พร้อมสรรพทุกความต้องการ อยู่ใกล้สนามบินภูเก็ต ไม่ไกลจากตัวเมือง สุนทรียภาพของการพักผ่อน กับจันดารารีสอร์ทแอนด์สปาภูเก็ต